เพียงใจยังคงรัก บทที่แปด ความหนาวแหวกผ่านเปลวไฟอันอบอุ่น เข้ามาโจมตีนาง ราวกับลูกธนู เยาหลันสะดุ้งตัวตื่น ความอ่อนเพลียทำให้นางวูบหลับไปโดยไม่รู้ตัว การนอนหลับเพียงครู่เดียว ไม่อาจทำให้นางกลับมามีเรี่ยวแรง ตรงกันข้ามกลับทำให้นางอ่อนล้ายิ่งขึ้น แม้ในความฝัน สายตาของเขาก็ยังทำให้นางผวาตื่น ในตาสุกใสเต็มไปด้วยความตระหนก ทันทีที่ลืมตา นางก็เห็นดวงตา เสียงโหวกเวกที่อีกฝั่งของผนัง ยังดังมาให้ได้ยิน จินหลินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในห้องนี้ เขาจ้องมองนางด้วยในตาดำลึก ที่ลุกโชนด้วยความไม่เข้าใจ เจ็บแค้น และมาดร้าย สีหน้าของเขาเรียบนิ่ง ในตาสะท้อนให้เห็นความกระเหี้ยนกระหือรือ อยากจะฆ่านางให้ตายคามือ ความหวาดกลัวทำเอาเยาหลันพูดอะไรไม่ออก นางพยายามอยู่เนิ่นนาน กว่าจะเค้นเสียงเรียกชื่อเขาออกมาได้ หลิน เขาขัดเสียงเย็นในฉับพลัน
เขาตายไปแล้ว
เยาหลันไม่ลดละ ริมฝีปากซีดขาวสั่นระริก เช่นนั้นท่านเป็นใคร
ผู้รอดตายจากนรก
นางไม่เข้าใจความหมาย ห้าวันมานี้ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้อยู่ตามลำพังกับเขา นางอยากถือโอกาสนี้ ถามทุกอย่างให้ชัดเจน เหตุใดท่านต้องหลอกข้าด้วย เห็นชัดอยู่ว่าท่านคือจิ่นหลิน นางขยับตัว หมายจะคืบเข้าใกล้เขา แต่โซ่ตรวนทำให้ข้อมือนางบวมช้ำจนขยับไม่ไหว บอกข้าสิ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จิ่นหลินยิ้มเย็นชา
จนป่านนี้ เจ้าก็ยังแสร้งทำตัวไร้เดียงสาอีกหรือ
เปล่านะ ข้าเปล่า นางปฏิเสธ ข้ารู้เพียงว่าสามปีก่อน จู่ๆท่านก็หายตัวไป ไม่ได้ข่าวคราวอีก ชายหนุ่มมองนางอย่างเยือกเย็น เยาหลันยื่นมือไปหาเขา น้ำตาแห่งความเจ็บปวดคลอเบ้า ทุกๆวัน ข้าจะไปรอท่านในถ้ำนั้น จนเมื่อล้มป่วยก็ถูกส่งกลับเมืองเฟิ่งเฉิง ระหว่างที่นอนเจ็บอยู่บนเตียง ไม่มีวันใดเลยที่นางจะไม่คิดถึงเขา บอกข้ามาสิ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านกันแน่ เหตุใดท่านจึงเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ รอยแผลพวกนั้นมาจากไหน จินหลินนิ่งไม่ไหวติง เขาเอามือจับคาง ในตาดำขับ จ้องมองมาอย่างเลือดเย็น ไม่ใส่ใจคำถามของนางสักนิด ครู่ใหญ่เขาจึงยืนขึ้น เยาหลันเงยหน้ามองจินหลิน ที่เดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าว น้ำตาไหลลงอาบแก้มอย่างเงียบเชียบ แล้วเขาก็ใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำตาให้ หัวใจนางเหมือนจะหยุดเต้น นางเงยหน้ามองเขา เจ็บแป๊บที่หัวอก ในที่สุดก็ได้เห็นความอ่อนโยน อันแสนคุ้นเคยจากชายผู้เย็นชาคนนี้ มือใหญ่ดันคางนางขึ้น จากนั้นเขาก็โน้มตัวลง กระซิบที่ข้างหูนางอย่างเชื่องช้า
บอกข้ามา เจ้าเป็นเหยื่อล่อให้พี่ชายของเจ้ามากี่ครั้งแล้ว
เยาหลันได้แต่อึ้ง
ดูเจ้าสิ หน้าตาไร้เดียงสาขนาดนี้ คงไม่มีผู้ชายหน้าไหน ทนน้ำตาเจ้าได้หรอก
เขาทำเสียงจุจุในลำคออย่างชมเชย
ข้าคงเป็นผู้โชคดีที่สุดในบรรดาชายเคราะห์ร้ายเหล่านั้น เพราะถึงแม้ข้าจะถูกหลอก แต่อย่างน้อยข้าก็ยังตักตวงบางอย่างกลับคืนมาได้บ้าง
เขากวาดตามองเรือนร่างแบบบางของนางอย่างไร้มารยาท ข้อกล่าวหาและคำดูหมิ่นของเขาทำเอาเยาหลันหน้าซีด ผู้ชาย เหยื่อล่อ ท่าน พูดอะไรออกมา นางสับสนไปหมด น้ำเสียงทุ้มต่ำ นุ่มนวลของเขาช่างทิ่มแทงยิ่งนัก
มีใครได้หลับนอนกับเจ้าต่อจากข้าหรือไม่
จินหลินถาม ลมหายใจรินรดเรือนผมนาง เขาจับไหล่อันสั่นเทาของนางไว้
ว่าอย่างไร หืม
เยาหลันนึกอยากผละหนี แต่เขากลับยิ่งกุมไหล่นางแน่นขึ้น เล็บจิกลงไปในผิวเนื้อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะกล่าวหานางอย่างหยาบคายถึงเพียงนี้ ข้าไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูด ไม่
ชีวิตของข้าพังพินาศลงด้วยน้ำมือของเจ้าและพี่ชาย
เขาบีบไหล่นางอย่างไม่ปราณี สายตาจ้องมองใบหน้าซีดขาว รอยยิ้มเย็นชาผุดขึ้นที่ริมฝีปาก
กวนจิ้งก็ช่างใจร้าย ใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อ เหมือนหญิงคณิกาชั้นต่ำ ส่วนเจ้าก็ภักดีเสียจนข้านึกแปลกใจ นี่เจ้าถึงกับยอมสละร่างกายเพื่อชาติเลยเชียวหรือ กษัตริย์แคว้นใต้ทำบุญมาด้วยอะไร ถึงได้มีกวนจิ้งกับเจ้า เอาไว้คอยรับใช้
โยวหลันตัวสั่นเทิ้ม แต่ไม่ยอมละความพยายามง่ายๆ ไม่นะหลิน ท่านต้องเข้าใจผิดแน่ ข้า โอ๊ย เสียงของนางขาดห้วง หน้าซีดเผือดเหมือนจะเป็นลม จิ่นหลินบีบไหล่นางจนแทบหัก
อย่าเสียเวลากล่อมข้าอีกเลย
จิ่นหลินเอ่ยเสียงเย็น
ข้าว่าเจ้าล้มเลิกความตั้งใจเสียเถอะ ข้าไม่โง่พอที่จะเชื่อเจ้าหรอก
ความเจ็บปวดแผดเผานาง ทว่านางไม่คิดจะล้มเลิกง่ายๆ หลิน เขากลับสะบัดมือออกแล้วลุกขึ้น เยาหลันเสียหลัก ล้มกระแทกผนังหินอย่างจัง ความเจ็บปวดทำเอานางหน้ามืดตาลาย จนเกือบจะสลบไป ของเหลวร้อนๆไหลออกจากหน้าผาก ลงมาผสมกับน้ำตาของนาง นางมองดูเขาเดินจากไป และทิ้งนางไว้เพียงลำพัง ตั้งแต่ต้นจนจบ เขาไม่หันกลับมามอง ไม่หันกลับมาชายตาแลนาง แม้แต่เพียงนิด ผืนดินกว้างใหญ่ไพศาล รกร้าง แข็งแกร่ง เย็นเยียบ และทารุณ สุดปลายผืนดิน คือภูเขาสูงตระหง่าน บนยอดเขามีหิมะปกคลุมตลอดปี เมื่อหิมะละลาย ก็จะกลายเป็นธารสายเล็ก หล่อเลี้ยงผืนดิน ต้นหญ้าสีเขียวชอุ่ม เจริญเติบโตงอกงาม ผู้คนย้ายถิ่นฐานไปตามทุ่งหญ้า ร่อนเร่พเนจรไประหว่างฤดูฝนและสาด พวกเขาต้อนวัวต้อนแกะ ย่างเท้าตามหาแหล่งทำกิน บนผืนดินกว้างใหญ่ ผืนดินโหดร้าย ไร้ซึ่งความปราณี มีเพียงชีวิตที่แข็งแกร่ง และกล้าหาญเท่านั้นที่จะฝ่าฟันไปได้ วันที่สิบสอง หลังขึ้นฝั่งแม่น้ำ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เบื้องหน้าปรากฏเมืองขนาดใหญ่ กำแพงหินแข็งแกร่ง โอบล้อมเมืองนั้นไว้อย่างแน่นหนา ความสูงชันของมันทำให้ใครก็ยากจะปีนไหว บนกำแพงมีช่องยิงธนู ทั้งสูงและต่ำ ลูกธนูแหลมคม และคันธนูซุกซ่อนอยู่ในนั้น พร้อมเสมอที่จะปกป้องเมืองจากผู้บุกรุก ประตูเมืองใหญ่โตสร้างขึ้นจากไม้สน ภูเขาหิมะอายุกว่าพันปี หุ้มด้วยแผ่นเหล็กทนทาน แม้กองทหารเก่งกล้าที่สุดก็ยังไม่อาจทะลวงฝ่ากำแพงเมืองไปได้ เวลานี้ป้อมปราการใหญ่โตที่มีทหารยืนยามรัดกุมได้เปิดกว้างออกจนสุด ผู้คนมากมายยืนออกันอยู่บนกำแพงเมือง บางคนก็เดินออกมาชะเง้อคอย เมื่อเงาร่างปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า ผู้คนทั้งหลายก็ตื่นเต้นจนลืมหายใจ เงาดำใกล้เข้ามา เมื่อทุกคนเห็นธงอินทรีสยายปีกสีดำเคลื่อนเข้ามาชัดขึ้น เสียงโห่ร้องยินดีของชายหญิง ก็ดังกระหึ่มกังวานก้องอยู่บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล เหล่าชายฉกรรจ์บนหลังม้าที่รออยู่หน้าประตูเมืองอดรนทนไม่ไหว ต่างพากันควบม้ามุ่งตรงไปขนาบสองด้านของกองทหารที่นำโดยจินหลิน จากนั้นแปรขบวนเป็นเส้นขนานคุ้มกันเขาไว้ตรงกลาง แต่ละคนโห่ร้องเสียงดังต้อนรับการกลับมาของหัวหน้าเผ่า เมื่อจินหลินควบม้าเข้ามาใกล้ประตูเมือง เสียงโห่ร้องยิ่งแผดกล้าจนหูแทบจะดับ ผู้คนโอบล้อมเข้ามา บ้างชูมือร้องตะโกน บ้างตื้นตันจนน้ำตาไหล จินหลินกระโดดลงจากหลังม้า เหยียบลงบนแผ่นดินเกิด ท่ามกลางการต้อนรับของประชาชนของเขา เผ่าอินทรีชนเผ่าแคว้นเหนือ ที่จินหลินปกครอง มีฐานที่มั่นอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำดาวค้อย เป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่ชำนาญการศึก นับแต่โบราณ ชาวเผ่าอินทรีใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ภักดีต่อกษัตริย์แคว้นเหนือ ซึ่งพำนักอยู่ในเมืองหลงเฉิง เช่นเดียวกับชนเผ่าอื่นๆ และเป็นชนเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในแคว้น หนึ่งร้อยกว่าปีก่อน เมื่อสงครามเพิ่งเริ่มต้น พวกเขาสร้างเมืองแห่งนี้เป็นฐานที่มั่น ชาวเผ่าหยิบอาวุธป้องกันแคว้นเหนือจากข้าศึก พวกเขาสละเลือดเนื้อ พิทักษ์แผ่นดิน ภายใต้การนำของหัวหน้าเผ่ารุ่นต่างๆ ไม่เคยแพ้สงครามแม้แต่เพียงครั้งเดียว จินหลินเป็นผู้นำอายุน้อยที่สุดในรอบร้อยปีของเผ่าอินทรี แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นหัวหน้าเผ่าที่เก่งกล้าที่สุด ชาวเผ่ารักและเคารพเขา เมื่อรู้ว่าเขาถูกจองจำอยู่ในแคว้นใต้ ก็ส่งผู้กล้าไปช่วยเขาออกมาจากคุกหลายครั้ง สามปีที่ขาดผู้นำ ชาวเผ่ายังคงปฏิบัติตามระเบียบที่จินหลินวางไว้อย่างเข้มงวด ทุกอย่างจึงอยู่ในความเรียบร้อย สามปีผ่านไป พวกเขารอคอยมานานเหลือเกิน ในที่สุด ผู้นำเผ่าอันเป็นที่รักก็กลับมา ทุกคนโห่ร้องยินดี ต่างแย่งกันสนทนากับจินหลิน ด้วยความตื้นตัน เมื่อกลุ่มผู้กล้าลงจากหลังม้า พวกเขาก็ได้รับการต้อนรับ ประหนึ่งวีรบุรุษ ญาติมิตรทั้งหลาย เบียดเสียดเข้าไปสวมกอด และจูบหน้าผากคนเหล่านั้น พลางพึมพำคำชื่นชมทั้งน้ำตา ผู้กล้าหนึ่งในนั้นกำโซ่ไว้ในมือ อีกปลายหนึ่งของโซ่ตรวน คือเยาหลัน ที่เดินกระเพกไปตามทาง สองมือของนางถูกโซ่พันธนาการเอาไว้ ไม่อาจเคลื่อนไหว เมื่ออีกฝ่ายกระตุกโซ่ นางก็จะต้องเดินตามไปข้างหน้า นางรู้สึกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น ที่มั่นของเผ่าอินทรี ชาวเผ่าชายหญิง โห่ร้องเสียงดังด้วยความยินดี ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าจินหลินมีความสำคัญเพียงใดในใจพวกเขา จนบัดนี้นางถึงเข้าใจว่าเขามีฐานะสูงส่งเพียงใด เสียงโห่ร้องของชาวเผ่า และสายตาฉงนที่มองมาทางโยหลันทำให้นางรู้สึกมึนงง นางเหนื่อยล้าแทบขยับตัวไม่ไหว ได้แต่หายใจหอบ เดินโซเซไปเรื่อยๆ จินหลินลัดเลาะกระแสคน จนในที่สุดก็ก้าวพ้นประตูเมือง เสียงโห่ร้องดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เปรียบได้กับสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงลงบนร่างอ่อนเปลี้ยถึงขีดสุด ในที่สุด โยหลันก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป เวลานี้นางแทบจะหายใจไม่ออก ร่างสูงใหญ่ของจินหลินเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้านาง เขาช่างดูยิ่งใหญ่ และห่างไกล ร่างแบบบางวูบลงไปกองบนพื้น เหมือนดอกไม้ร่วง โซ่ตรวนลากนางไปข้างหน้าอีกหลายเชีย น้ำหนักกดทับทำให้คนลากเริ่มเอะใจ จนต้องผ่าจากอ้อมกอดของภรรยา หันมามองข้างหลัง เมื่อเห็นโยหลันนอนกองอยู่กับพื้น เขาก็ขมวดคิ้ว พลางกระตุกโซ่
เฮ้ย ลุกขึ้น
หญิงสาวบนพื้นหลับตาแน่น นอนนิ่งไม่ไหวติง ชายคนนั้นสบถ ก่อนเดินเข้าไปถีบนางอย่างหัวเสีย
ลุกขึ้น อย่ามาแกล้งตาย
ความโกลาหลย่อมๆ สะกิดความสนใจของจินหลิน เขาหันหลังกลับไป ก็เห็นลูกน้องยกขา เตะโยหลันที่นอนสลบอยู่บนพื้น อย่างไม่ปราณีปราศัย อารมณ์บางอย่างฉายวูบขึ้นในดวงตาดำขับ แต่แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ชาวเผ่าเข้าไปมุงดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ตายหรือไม่น่ะ
มีคนถามขึ้น ชายถือโซ่ยักไหล่
ไม่แน่
ว่าพลางยกขาถีบอีกสองที ลูกน้องอีกคนเดินเข้ามาดูนาง
นางแทบไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
ชายที่ยืนอยู่ข้างจินหลิน ชื่อจินเลี่ย สามปีมานี้ เขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าเผ่า แทนพี่ชาย
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
จินเลี่ยขมวดคิ้วถาม จินหลินหน้านิ่ง
ตัวประกัน
จินเลี่ยพยักหน้า รู้สึกประหลาดใจ แต่เมื่อเห็นสีหน้าพี่ชาย ก็ไม่อยากพูดอะไรมาก จากกันไปสามปี เขารู้สึกได้ว่าพี่ชายเปลี่ยนไป เมื่อก่อน แม้เขาจะเป็นคนอันตราย แต่ก็ยังรู้จักควบคุมตัวเอง เวลาที่เขายิ้ม แม้แต่เด็กๆ ก็ยังอยากเข้าใกล้ แต่เวลานี้เขากลับเหมือนดาบที่หลุดออกจากฝัก รัศมีป่าเถื่อนแผ่ออกจากตัว แววตาอำมหิตน่าหวาดกลัว จินเลี่ยขมวดคิ้วครุ่นคิด อาจเป็นเพราะพี่ชายถูกจองจำในคุกนานเกินไปก็เป็นได้ แต่ว่า เขามองดูจิ่นหลิน เดินตรงไปที่ผู้หญิงคนนั้น ย่อตัวลง จับชีพจรให้นาง ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของทุกคน ผิวของนางบวมแดงเพราะโซ่ตรวน ชีพจรอ่อนมาก เสียจนเหมือนจะหยุดเต้นได้ทุกเมื่อ ดวงหน้าขาวซีดไม่มีสีเลือด ลมหายใจเข้าและออกไม่สม่ำเสมอ
เรียกหมอมา
จิ่นหลินเอ่ยเสียงทุ้ม แล้วอุ้มโยวหลัน เดินกลับเข้าไปในเมือง คำสั่งของจิ่นหลินเฉียบขาดจนไม่มีใครกล้าขัด ไม่นานนัก ท่านหมอก็มา จิ่นเลี่ยเดินนำท่านหมอเข้าไปในเรือนหินโอ่โถง ซึ่งเป็นที่พำนักของหัวหน้าเผ่าและญาติวงศ์
ท่านหัวหน้าล่ะ
จิ่นเลี่ยถาม เหลยเจ๋อนิ่งเงียบ เพียงชี้นิ้วไปที่เรือนหินชั้นบนสุด นั่นเป็นห้องนอนของผู้นำ จิ่นเลี่ยเลิกคิ้วไม่ว่าอะไร เพียงพยักหน้ารับรู้ แล้วเดินนำท่านหมอขึ้นบันไดหินไปยังชั้นบนสุด ห้องนอนของหัวหน้าเผ่า โอ่โถงสง่างาม บนพื้นปูด้วยหนังสัตว์ มีเก้าอี้ไม้ตั้งอยู่ ส่วนอีกฟากเป็นเตียงไม้ท่าทางทนทานหลังหนึ่ง เพื่อต้อนรับการกลับมาของจินหลิน บ่าวไพร่ได้เข้ามาทำความสะอาดห้องนี้ จนสะอาดเอี่ยม ผ้าปูเตียงหนานุ่ม ถักทอขึ้นจากขนจิ้งจอกดำ ที่ชาวเผ่าแต่ละครอบครัวล่ามาได้ ผู้หญิงคนนั้นนอนหมดสติอยู่บนผ้าทอขนจิ้งจอก
ตัวประกัน
จินเลี่ยนึกในใจ
เหตุใดตัวประกันคนนี้ถึงได้นอนเตียงของหัวหน้าเผ่า
ชายหนุ่มเอามือกอดอก พิงประตูมองดูท่านหมอ เดินไปที่เตียง เห็นเขาคารวะจินหลิน ก่อนตรงเข้าไปจับชีพจรผู้ป่วย ท่านหมอจับชีพจรอยู่ครู่หนึ่ง สองคิ้วขมวดมุ่น ครู่ใหญ่จึงหันกลับมารายงาน
ท่านหัวหน้า แม่นางผู้นี้อ่อนแอมาก เลือดลมพร่องทั้งสองอย่าง ชีพจรก็แผ่วมากด้วย เกรงว่าน่าจะล้มป่วยมานานปีแล้ว ร่างกายของนางไม่แข็งแรงมาแต่เดิม จึงไม่อาจทนทานความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล แล้วอย่างไรต่อ
จินหลินถามเสียงเย็น ท่านหมอก้มหน้างุด
นางป่วยหนักมาก ซ้ำยังอ่อนเพลียอย่างหนัก และไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน เกรงว่าจะเหลือเวลาไม่นาน เหลือเวลาไม่นานหรือ
จินหลินหรี่ตา รอยยิ้มเยือกเย็น
ต่อให้นางตายแล้ว เจ้าก็ต้องชุบชีวิตนางให้ข้า
ท่านหมอกลัวจนเข่าอ่อน
ขอรับ
ในตาลึกล้ำยากหยั่งถึง เสมองหญิงสาวบนเตียง ก่อนจะหันหลังก้าวออกจากเรือนหิน จินเลี่ยมองตามแผ่นหลังพี่ชายจนลับตา แล้วจึงหันกลับมามองหญิงสาวร่างเล็ก ท่าทางอมโรคบนเตียง นางเป็นใครกัน หรือว่าที่จินหลินเปลี่ยนแปลงไป เป็นเพราะผู้หญิงคนนี้ ท่านหมอคอยดูแลโยหลันทั้งวันทั้งคืน กว่าจะช่วยนางให้รอดพ้นจากความตายได้ หญิงสาวลืมตาขึ้นอย่างอ่อนแรง สิ่งแรกที่ได้เห็นคือสีหน้าโล่งอกของท่านหมอ หลังจากนั้นนางต้องพักฟื้นอยู่หลายวัน จึงค่อยมีแรงพอที่จะมองสำรวจรอบๆ ห้องที่นางอยู่ค่อนข้างแคบ ตกแต่งเรียบง่าย มีเพียงเตียงเล็กๆหลังหนึ่ง และหน้าต่างที่ผนังเท่านั้น ที่นี่ที่ไหน นางพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนเปี้ย หญิงร่างท้วมคนหนึ่ง จ้องมองนางด้วยสีหน้าขุ่นเคือง ครู่ใหญ่จึงพูดอย่างไม่เต็มใจนัก
ที่ที่เจ้าควรอยู่
ปาหน้าพูดภาษาแคว้นใต้อย่างเสียไม่ได้ ราวกับกลัวว่ามันจะทำให้ปากของนางสกปรก แม้การช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้จะเป็นคำสั่งของหัวหน้าเผ่า แต่ถึงอย่างไรนางก็เป็นเพียงตัวประกัน เมื่อปาหน้าเห็นว่านางได้นอนบนเตียงของท่านหัวหน้า ก็โกรธควันออกหู รีบแบกนางมาอยู่ในห้องนี้ เรือนหินหลังนี้เป็นที่พักของคนรับใช้ นี่สิ ถึงจะเหมาะสมกับฐานะตัวประกันของนาง อีกอย่างตอนที่ท่านหัวหน้าเห็นนางแบกตัวประกันออกจากห้อง ก็ยังพยักหน้าไม่ว่าอะไรด้วย ในเมื่อเป็นบัญชาของหัวหน้าเผ่า หนำซ้ำคนรับคำสั่งให้ช่วยชีวิตตัวประกันคนนี้ ก็คือสามีของนาง ต่อให้จำใจแค่ไหน ปาหน้าก็ยังต้องคอยต้มโจ๊ก ตุ๋นยาให้นางอยู่ดี เคราะห์ดีที่นางรอดมาได้ แต่นางกลับพูดได้แต่ภาษาแคว้นใต้ พอนางเปิดปากพูด ปาหน้าก็หงุดหงิดขึ้นมาทันที
เจ้าพูดภาษาแคว้นเหนือไม่เป็นหรือ
โยหลันส่ายหน้า ปาหน้าโมโหกว่าเดิม
ถ้าอย่างนั้นก็เรียนกับข้า
ดวงตาสุกใสเหมือนสายน้ำมองมา แวววิงวอนฉายขึ้นในดวงตา จินหลินเล่า เขาอยู่ไหน นางขอร้องปาหน้า ขอให้ข้าได้พบเขาเถอะ ปาหน้าเกือบจะใจอ่อนอยู่แล้วเชียว ดีที่นางได้สติเสียก่อน นางย้ำกับตนเองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชาวแคว้นใต้ นางจะถูกรูปลักษณ์อันใสซื่อของอีกฝ่าย หลอกไม่ได้เป็นอันขาด
ท่านหัวหน้างานยุ่ง จะมีเวลามาพบเจ้าได้อย่างไร
ปาหน้าทำใจแข็ง ยกถาดอาหารวางตึงลงต่อหน้านาง
ในเมื่อเจ้าฟื้นแล้ว ชีวิตแสนสบายก็คงต้องสิ้นสุดแล้วล่ะ ต่อไปนี้เจ้าต้องกินข้าวทั้งสามมื้อ ห้ามเหลือเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นข้าจะจับยัดใส่ปากเจ้าให้หมด
บนถาดหินมีของแข็งสีเหลืองอ่อน ขนมปังหลายชิ้น และเนื้อย่างอีกหนึ่งชิ้น เยาหลันมองดูอาหารเหล่านั้น ลังเลชั่วครู่ จึงยื่นมือออกไปหยิบของแข็งสีเหลืองอ่อน เข้าปากอย่างระมัดระวัง รสชาติเปรี้ยวปะแล่มเหมือนของเสีย พุ่งเข้ารูจมูก และเคลือบลิ้น เยาหลันเอามืออุดปาก หน้าซีดแต่ไม่กล้าบ้วนออกมา ตั้งแต่เล็กจนโต นางเคยกินแต่อาหารชั้นเลิศ ที่คัดสรรมาอย่างดี แคว้นเหนือกับแคว้นใต้ มีความเคยชินต่างกัน ผืนดินอันแห้งแล้งของแคว้นเหนือ ไม่มีทางสู้อู่ข้าวอู่น้ำ อย่างแคว้นใต้ได้ อาหารหลักของชาวแคว้นเหนือคือ นมเปรี้ยวและเนื้อแกะย่าง กึ่งสุกกึ่งดิบ อาหารเช่นนี้ นางกินไม่ลงแน่นอน เมื่อเห็นปฏิกิริยาของโยหลัน ปาหน้าก็แค่นหัวเราะ
ฮะ ไม่กินหรือ เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไร
หญิงสาวร่างเล็ก ที่เอนตัวพิงผนังอยู่บนเตียง ตัวเกร็งไปเล็กน้อย จริงสินะ หากนางยังไม่กินอาหารอยู่อย่างนี้ ไม่ช้าก็เร็ว คงล้มเจ็บอีก คราวหน้า นางอาจไม่ฟื้นขึ้นมาอีกก็ได้ สมัยอยู่แคว้นใต้ นางกินน้อยจนร่างกายอ่อนแอ เวลานี้มาอยู่แคว้นเหนือ ต้องกินอาหารรสชาติไม่เอาไหน แต่นางกลับบอกตัวเองให้กลืนก้อนนมเปรี้ยวลงท้อง หยิบขนมแป้งหยาบ ปิใส่ปากทีละคำ คำพูดของปาน่า เตือนสตินาง นางต้องอยู่ต่อไป นางต้องอยู่ต่อไป เพื่อพบหน้าจินหลิน นางกับเขามีเรื่องต้องคุยกันมากมาย แม้เขาจะเคยพูดจาดูแคลนนางอย่างโหดร้าย แต่นางก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาต้องเข้าใจผิดแน่ๆ ถึงได้โกรธแค้นนางถึงเพียงนี้ หากเป็นความเข้าใจผิด ย่อมสามารถอธิบายได้ นางต้องอยู่ต่อไป ต้องหาโอกาสอธิบายทุกอย่างให้เขาเข้าใจ สถานการณ์ย่อมเปลี่ยนแปลงได้ นางจะทำให้เขาเข้าใจว่าความรักอันบริสุทธิ์ที่นางมอบให้เขาไม่เคยแปรเปลี่ยน ความเชื่อมั่นนี้ทำให้เยาหลันฮึดสู้ หยิบก้อนนมเปรี้ยวใส่ปากอีกชิ้น รสชาติเปรี้ยวเหมือนของเสีย ยังคงน่าผะอืดผะอม คราวนี้นางฝืนความรู้สึกปั่นป่วนในกระเพาะ หยิบขนมแป้งเนื้อหยาบ กินผสมเข้าไป เยาหลันสูดหายใจเข้าลึก บอกกับตัวเองอย่างแน่วแน่ นางต้องอยู่ต่อไปให้ได้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ หรือใครที่อยากสนับสนุนเด็กหญิงนิยาย ช่วยค่าน้ำค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถโดเนทมาได้ที่บัญชีข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ